ลงทุนนะ ETF กองทุน ETF ก็คือ Exchange Traded Fund นะฮะเป็นกองทุนที่ ลงทุนในกองทุนรวมนะครับแต่ว่าสามารถซื้อโดยทราบราคาหรือมูลค่า NAV แบบเรียกว่า ทันเวลาตามเวลาเป๊ะเลยเรียกว่า real time เลยนะฮะผลตอบแทนประมาณ 8% รู้สึกสบายใจแต่เห็นแผนการลงทุนอื่นที่ได้ผลตอบแทนเยอะกว่า มันจะเป็นการเสียโอกาสผลตอบแทนการลงทุนไหมครับบางทีก็รู้สึกสุรวิทย์ การลงทุนมันคืออย่างนี้ คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าคนลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนสูงสุด คือคนที่เก่งสุดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ เวลาเรามองเห็นการลงทุนที่มี ผลตอบแทนการลงทุนของกองทุนสูงกว่าเราเนี่ย บางครั้งมันเปรียบกันตรงๆไม่ได้ ด้วยความที่สินทรัพย์ที่อยู่ในกองทุนเรากับเขาเนี่ย มันไม่เหมือนกัน อารมณ์เหมือนเปรียบมวยคนละรุ่น ถ้าเราเปรียบมวยคนละรุ่นเนี่ยมันเปรียบกันไม่ได้ โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยต้องถามเราตั้งแต่แรกว่าตอนที่เราเลือกกองทุนนี้เราเข้าใจสินทรัพย์ที่อยู่ในกองจริงไหม และเรารู้แล้วใช่ไหมว่าข้างในมันมีอะไรอยู่บ้างเราถึงเลือกลงทุนนั่นคือ1 2เวลาเราลงทุนนะครับเราควรจะต้องกำหนดแผนการลงทุนว่า ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยระยะยาวประมาณไหน ที่จะพาเงินเราไปเส้นชัย เข้าใจคำนี้ไหม นั่นหมายความว่าไม่ใช่กำเงินปุ๊บแล้วก็ไปซื้อกองทุนมั่วซั่ว แล้วก็ดูเอาปีนี้ได้8ปีนี้เหลือ3ปีนี้ลบ4ปีหน้ากลับมา17คำถาม ตอนเราวางเงินของเราอะเราคาดหวังผลตอบแทนไว้เท่าไหร่ เราจะได้มาดูเครื่องไม้เครื่องมือที่เราเลือกกองประเภทที่เราเลือกว่ามันตอบโจทย์ได้ไหม ถ้าเราอยากได้ผลตอบแทนระดับ 7-8% แล้วเราไปทะลึ่งลงกองตราสารหนี้อันนี้คือบ้า อันนี้คือมึงบ้า <laughs> โอเคไหม แต่เราบอกว่าเอาลงกองหุ้นต่อกองหุ้นถูกไหมกองหุ้นแต่ละกองตอนนี้โอกาสมันก็มีความแตกต่างกันใช่ไหมฮะกองต่างประเทศก็ดูจะมีความสดใสมีโอกาสมากกว่าในระยะยาวๆนะเพราะมันก็มีเรื่องของธุรกิจที่อยู่ในกลุ่มเศรษฐกิจใหม่ทั้งหลาย คำถามคือคุณมีตัวเลขผลตอบแทนในใจหรือยังครับว่าคุณต้องการเท่าไหร่ เช่นถ้าคุณคาดหวังผลตอบแทนระดับ 6% แล้วก็มั่นใจว่าด้วยการลงทุนด้วยเงินของเราอย่างนี้เป็นประจำทุกๆเดือนเฉลี่ยในระยะยาว 6% สามารถทำเราไปถึงเส้นชัยได้ วันนี้ได้ 8 คุณก็จะรู้สึกว่า พอได้ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอิจฉาคนอื่น แล้วก็ก้มหน้าก้มตาลงทุนของคุณต่อไปมอนิเตอร์กองนี้ไปถ้าวันใดวันหนึ่งมันตกนะในขณะที่คนอื่นเขาชาวบ้านเขาขึ้นหรือมันติดลบหนักในขณะที่คนอื่นเขาติดลบกันไม่เยอะคุณก็อาจจะค่อยๆพิจารณาปรับเปลี่ยนแผนก็ได้ โอเคไหมฮะแต่ถ้าคุณบอกว่าผมจะใช้เงินลงทุนประมาณเท่านี้ต้องได้รับผลตอบแทนประมาณ 10% โดยเฉลี่ยระยะยาวก็แสดงว่าไอ้กองที่คุณลงเนี่ยมันไม่ควรทำให้คุณสบายใจแม้ว่ามันจะได้8เพราะแผนของคุณคือลงด้วยเงินเท่านี้ผลตอบแทนประมาณ 10% คุณถึงจะได้เส้นชัย เพราะฉะนั้นคุณได้8คุณก็ไม่ควรสบายใจ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นคนลงทุนน่ะกำหนดแผนการลงทุนของตัวเองไว้อย่างไร จะใส่เงินเดือนแล้วเท่าไหร่หรือทิ้งเงินก้อนใหญ่ๆไว้เท่าไหร่ แล้วคาดหวังผลตอบแทนเฉลี่ยระยะยาวเท่าไหร่เงินถึงเส้นชัยไหมถึงเส้นชัยแล้วมันต้องเท่าไหร่แล้วที่เหลือก็คอยมอนิเตอร์ เก็ตไหมฮะเพราะฉะนั้น8อย่างคุณอาจจะไม่สบายใจก็ได้ถ้าแผนคุณระห่ำถึงขั้นต้องการปีละ 12% แผนของคุณอาจจะสบายใจมากเลยเพราะว่าคุณคาดหวังประมาณ 5% กูใส่เงินกูเยอะหน่อย ผลตอบแทนไม่ต้องมาก 5% ก็ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้มัน8คุณจะยิ่งโคตรสบายใจ ลองไปทบทวนตัวเองนะฮะลองไปทบทวนตัวเองนะครับ